กำลังเป็นที่สนใจอีกครั้งสำหรับนักเคลื่อนไหวทางการเมือง สาวไอซ์รัชนกที่ก้าวสู่สังเวียนการเมืองอย่างเต็มตัว ด้วยการลงสมัครสสพรรคก้าวไกล ในการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการสร้างไวรัลด้วยการปั่นจักรยานหาเสียง พร้อมทำมาลัยนโยบายแจกประชาชน ซึ่งหลังนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ปรากฏว่าสาวคนนี้มาแรงมาก มีคะแนนนำตัวเต็งอย่างวันอยู่บำรุง ที่เป็นสสเก่าประจำเขตบางบอนทำให้หลายคนอยากรู้จักเธอมากขึ้น วันนี้เกาะบันเทิงจึงขอพาไปไขข้อข้องใจว่าไอซ์รัชนกคือใคร พร้อมเปิดประวัติของเธอกันค่ะ สำหรับประวัติรัชนกศรีนอก เธอมีชื่อเล่นว่าไอซ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาสถิติ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เธอเคยรับบทเป็นยิ่งรักษณ์ชินวัตรในรายการสภาโจ๊ก ปัจจุบันทำอาชีพขายของออนไลน์ และเปิดเพจแชร์ข่าวสารต่างๆ โดยไม่ได้รับสปอนเซอร์แต่อย่างใดค่ะ เห็นขาวสวยดูบอบบางแบบนี้ ไอซ์รัชนก เคยเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และปัจจุบันยังเข้าร่วมแข่งขันในฐานะศิษย์เก่า รวมถึงฝึกซ้อมอยู่เสมอ นอกจากนี้ไอซ์ยังชื่นชอบการดำน้ำมากอีกด้วย จากคนที่เคยเป็นรอยัลลิสต์อย่างสุดโต่ง ชนิดไม่ยอมรับความเห็นต่าง ไอซ์รัชนกได้มาตระหนักถึงปัญหาเชิงโครงสร้าง จากการพูดคุยกับเพื่อน และได้ไปเห็นคุณภาพชีวิตของคนที่ต่างประเทศ จากนั้นไอซ์จึงตัดสินใจออกมาเรียกร้องสิทธิทางการเมือง โดยเข้าร่วมม็อบ เป็นพยาบาลอาสาในม็อบ รวมทั้งเป็นแนวหน้าในการเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆ เช่น การเข้าร่วมกับทีมเจริญพร ยื่นหนังสือต่อประธานสภาการเสนอแก้ไขกฎหมายมาตรา สองร้อยแปดสิบเจ็ด ว่าด้วยเรื่องสื่อรามกอนาจาร รวมถึงร่วมทำงานกับพรรคก้าวไกลอีกด้วยเมื่อตัดสินใจเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างเต็มตัว ไอซ์รัชนกได้เปิดห้องในแอปพลิเคชัน Clubhouse ที่ชื่อว่าเราจะมาชื่นชมรัฐบาลอย่างจริงใจ เมื่อวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล รวมถึงได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี จนทำให้ชื่อเสียงของไอซ์โด่งดัง และเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง รวมทั้งได้ไปงานเสวนา และให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆมากมายถึงประเด็นการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดข่าวใหญ่ เมื่อไอซ์รักชนกได้โพสต์ว่าเธอถูกต้อมยุทธเลิศทำร้ายร่างกาย โดยไอซ์ชี้แจงว่าเธอได้รับเชิญไปร่วมงานงานหนึ่ง และถูกต้อมยุทธเลิศเรียกไปคุยที่ชั้นบนของเรือ ที่ท่าเรือแถวคลองสาน เนื่องจากเคยมีปัญหากัน โดยต้อมตั้งข้อกล่าวหาว่ามีคนโกงเงินม็อบโดยไม่มีหลักฐาน และไอซ์ได้ทวงถามเรื่องของการขอโทษที่ถูกกล่าวหา ทว่าเธอกลับถูกต้อมตบหน้าถึงสองครั้งและถีบท้องหนึ่งครั้ง ด้านต้อมก็ได้ออกมาโต้แย้งว่าเป็นเพียงการทะเลาะกันเท่านั้น และเหตุการณ์ชุลมุน ซึ่งทางไอซ์ได้เข้าแจ้งความและให้ปากคำเพิ่มเติม ภายหลังต้อมยุทธเลิศได้แจ้งความกลับโดยระบุว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการทะเลาะวิวาทไม่ใช่การทำร้ายร่างกาย สาเหตุเพราะถูกไอซ์รักชนกบีบบังคับให้ขอโทษแอมมี่เดอะบอททอมบลูและทรายเจริญปุระในประเด็นเคลื่อนไหวทางการเมือง และทะเลาะกันต่อในคลับเฮาส์แต่เชื่อว่าไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมต้องขอโทษ แต่ก็ถูกผู้สนับสนุนไอซ์รักชนกโจมตี จึงแจ้งความไอซ์รักชนกในความผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้า ซึ่งศาลได้ตัดสินว่ามีความผิดจริง และไอซ์ได้รับสารภาพ ศาลจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่ง ปรับแค่ สองพันห้าร้อย บาท แต่ต้องไหว้ขอโทษต้อมยุทธเลิศด้วยความจริงใจเรื่องราวก็เลยจบลงค่ะ ล่าสุดหลังจากช่วยงานพรรคก้าวไกลมานานหลายปี ไอซ์รักชนกก็ตัดสินใจลงสมัครสสสังกัดพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเธอเป็นผู้สมัครสสเขตเลือกตั้งที่ ยี่สิบแปด ประกอบด้วย เขตจอมทอง เขตบางบอน เขตหนองแขม และเกิดเป็นไวรัลขึ้นมา เมื่อเธอหาเสียงแบบรักโลก ด้วยการปั่นจักรยานหาเสียงในเขตพื้นที่ของตัวเอง อีกทั้งเธอยังนำแผ่นนโยบายมาทำมาลัยคล้องคลอให้กับประชาชน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงนโยบายของพรรคได้มากขึ้นอีกด้วย ในการลงสังเวียนการเมืองในครั้งนี้ ไอซ์รักชนกต้องสู้กับตัวเต็งอย่างวันอยู่บำรุง ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยเจ้าบ้านเก่า และผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ตระกูลม่วงสิริ แต่หลังปิดหีบการเลือกตั้ง ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการก็ชี้ให้เห็นว่า ไอซ์รักชนกนำคู่แข่งไปมาก ก้าวขึ้นแท่นที่ว่าสสเขตเลือกตั้งที่ ยี่สิบแปด แล้ว ถือว่าเป็นการล้มช้างได้สำเร็จเลยล่ะค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบติดตามข่าวสารบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ